สวัสดีครับคุณครู วันนี้ผมทำคลิปนี้เพื่อตั้งใจจะทบทวนให้ครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อวันนี้เราใช้เวลาในการอบรมเร็วเกินไปนะครับ เรื่องแรกที่จะบอกคือวิธีการเข้าใช้งาน Microsoft Teams นะครับ อันนี้ทบทวนตั้งแต่แรกคือครูจะต้องถ้าครูเข้าครั้งแรก ครูจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ก่อนนะครับ โดยเข้าผ่านทางเว็บเว็บไซต์ข้างบนนี้นะครับ teams dot microsoft dot com นะครับ username ของครูที่ใช้ก็คือเลขประจำตัวครู แล้วก็ at s l dot a c dot t h นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้น password ก็คือ S ใหญ่นะครับ S L C หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โดยมีตัว S เป็นตัวใหญ่นะครับ ก็ password นี้ใช้เหมือนกันทุกคนนะครับ ก็ใส่เข้าไป พอเสร็จแล้วถ้ามันมีกรอบถามกับครูว่า stay sign in นี่ ถ้าเป็นเป็นเครื่องของเรา เราใช้งานอยู่เป็นประจำอยู่คนเดียว เราก็บอกให้มันอยู่ประจำเลยก็ได้นะครับ ก็กด yes ไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาในหน้า Microsoft Teams ครั้งแรกเนี่ย มันจะให้เราไปโหลด โหลดตัว Windows App นะครับ หรือเราจะเข้าใช้งานผ่านตัว Web App ก็ได้ แต่มันมีข้อแตกต่างวันนี้ที่ที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือถ้าเราใช้งานผ่านเบราว์เซอร์หรือในลักษณะของ Web App เนี่ย เวลาเราเข้าครั้งแรกเราจะตั้งค่าบางอย่างไม่ได้ เช่น บางคนอยากได้background สวยๆ อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้ไปโหลดตัว Windows App มานะครับ เมื่อเราโหลดมาติดตั้งเรียบร้อย พอครั้งแรกที่เราเข้าเนี่ย เราจะพบหน้าจอยืนยันตัวเลือก วันนี้ที่ผมแนะนำให้ครูทำผ่านเบราว์เซอร์ก็คือมันจะข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ง่ายนะครับ ผมแนะนำให้ครูเลือกตัวตัวบนนะครับ ตัวบนก็คือตัวที่เป็นตัวให้ส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลผ่านทางเบอร์มือถือนะครับ พอครูใส่เบอร์มือถือของครูเลือกประเทศไทยเรียบร้อย ใส่เบอร์มือถือเรียบร้อย ระบบมันจะส่ง password รหัสนะครับ เป็นโค้ดยืนยันน่ะหกตัวอักษรเข้าไปใน เอส เอ็ม เอส หาครู แล้วมันจะมีช่องให้ครูอ่ะกดยืนยันนะครับ พอครูใส่รหัส หก ตัวที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส แล้ว ครูก็กด Verify หรือว่ายืนยันตัวเองเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะไม่ยุ่งกับเราอีกนะครับ บางคนบอกว่า เอ้า แล้วเราสามารถ cancel ได้นะ กด cancel ก็ได้นะ มันก็เข้านะ ใช่ครับ แต่เดี๋ยวครูจะได้รับคำถามนี้อีกนะครับ มันจะถามครูเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันถูกต้อง เราก็ยืนยันไปนะครับ วิธียืนยันโดยใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยแน่นอนที่สุด เพราะโทรศัพท์ติดตัวเรานะครับ ต่อไปเมื่อครูเข้ามาในทีมครั้งแรก เราก็จะเห็นสังกัดของเรานะครับ เช่นในตัวอย่างมันจะมีอยู่ สาม สังกัดใช่ไหมครับ เราจะเข้าไปใช้งานในตัว Teacher นะครับ โอเค ต่อไป
อ่ะเรามาถึงส่วนที่สองกันนะครับครู ตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรม Microsoft Teams ที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วบน Windows นะครับ สังเกตว่าเราจะไม่มีแถบเครื่องมือแล้วนะครับ อันนี้คือเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ ทีนี้เวลาเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นทีมที่เราเคยใช้งานก็คือตัว Teacher กับตัว เอส แอล ซี Training Room นะครับ ของผมมันอาจจะมีเยอะ ผมลองเล่นไปหลายอย่างแล้วนะครับ ไว้ค่อยๆมาบอกครูทีหลังนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปใน Teacher เหมือนเดิมนะครับ พอเข้ามาครั้งแรกอ่ะ เราจะอยู่ที่ห้อง General General เนี่ยเป็นห้องพักครูรวมนะครับ มันก็จะมีสารทุกข์สุขดิบที่ครูทุกท่านจะมาโพสต์ไว้ให้กันได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นห้องหลักที่เราเข้ามาทุกครั้งนะครับ ทีนี้เราก็แอบดูได้ มีคนยังทำห้องค้างอยู่ในอนุบาลสองกับมสองอยู่เลยนะครับ อ่ะ ผมจะสอนมห้าใช่ไหมครับ โอเค คราวนี้ผมก็จะกด Meet นะครับ เพื่อสร้างห้องสอนใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรก พอผมกด Meet ปุ๊บ มันก็จะเกิดห้องสอนขึ้นมานะครับ เราก็จะเริ่มต้นที่การตั้งชื่อห้องก่อนนะครับ พอเวลาเราทำแล้ว สมมุติว่าพรุ่งนี้ผมจะสอนวิชากราฟิกดีไซน์ หรือว่าการออกแบบกราฟิกนะครับ S I G N นะครับ graphic design สี่นะครับ ผมก็จะสร้างห้อง ครูอย่าลืมกดอันนี้นะครับ คือตัว Computer Audio นะครับ อย่าลืมกด กดเรียบร้อยแล้ว ดูการตั้งค่าว่าไมโครโฟนถูกต้องไหม เสียงออกลำโพงถูกต้องไหม วันนี้ผมจะไม่เล่น background แล้วนะครับ ก็กด Join Now เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวครูจะได้ไว้ดูทันนะครับ เพื่อจะเตรียมสอนพรุ่งนี้นะครับ อ่า ทีนี้พอเราเข้ามาใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรกเราจะเห็น participant เนี่ยจะมีตัวเราคนเดียว suggestion ผมปิดไปก่อนนะครับ มันจะ suggest มาทุกครั้งเลยนะครับ ทีนี้เราจะเชิญเด็กเข้าห้องเรียนเราทำยังไง ขั้นตอนที่สองใช่ไหมครับ คือการเชิญเด็กเข้าห้องเรียน เราก็กดอันนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาหาเมนูที่เขียนว่า Meeting Detail นะครับ พอเรากด Meeting Detail ปุ๊บ ตรงนี้มันจะเปลี่ยน เห็นไหมครับ ถ้าเรา Copy เนี่ย มันจะได้โค้ดแปลกๆไป ซึ่งมันจะยาวนะครับ เราให้เราเลื่อนมาชี้ที่ Join Microsoft Teams Meeting นี่นะครับ แล้วคลิกขวา แล้ว Copy Link นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาลิงก์ไปวางใน ไลน์ ตอนนี้ผมกำลังเปิด ไลน์ ขึ้นมาวางลิงก์นะครับ โอเคไหมครับ ครูอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ลิงก์ไปวางใน ไลน์ นะครับ เพื่อ เอาโทรศัพท์จอยเข้ามานะครับ พอผมวางลิงก์ใน ไลน์ เสร็จ คราวนี้ผมก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลิงก์นะครับ มันก็จะมีลิงก์เกิดขึ้น เดี๋ยว background มันเบลอนะครับ เราจะแก้กล้องได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ เราจะเห็นลิงก์นี้นะครับ พอผมกดเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะถามว่าจะเปิดโดยทีม หรือจะเปิดโดยเบราว์เซอร์ ผมก็เปิดโดยทีมนะครับ พอเข้ามาในทีมปุ๊บ ผมก็จะให้เขากด Join Now โอเคนะครับ เขาก็จะมีช่องให้ใส่ชื่อเหมือนในคลิปที่ผมส่งไปให้ครูเห็นไหมครับ แล้วผมก็กด จอยนะครับ พอผมกดจอยปุ๊บ เห็นไหมครับ ในในโทรศัพท์มันจะขึ้นว่าให้รอ ผมก็จะให้ครูแนะนำให้ครูรู้จักกับล็อบบี้ เราก็มาดูกัน เราจะเห็นชื่อ ของคนที่ขอจอยอ่ะ อยู่นะครับ ทีนี้ผมแนะนำวิธีลัดให้ครูก็คือ ครูไปสกรีนดู ถ้ามันมีเด็กเป็นร้อยคน ครูก็ไปกดกากบาทกากบาทออกคนที่ไม่เขียนชื่อ หลายคนอาจจะใช้วิธีตั้ง ให้เด็กตั้งชื่อเพื่อเช็คชื่อง่าย ก็ใส่เลขห้อง สี่ สมมุติเด็กห้อง สี่ เลขที่ สาม ก็ สี่ศูนย์สาม แล้วก็ตามด้วยชื่อ เราจะได้ไม่ต้องไปค้นหาแยกห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้เป็นเทคนิคที่เห็นหัวหน้าระดับหลายคนเขาบอกกับเด็กไปนะครับ สำหรับตอนนี้เราจะให้เกสของเราเข้าห้องนะครับ เขาก็จะเข้าห้องมาละ เดี๋ยวเสียงเขาจะกวนนะครับ อันนี้ดูตัวอย่างนะครับ เขาก็จะอยู่ในห้อง เขาก็จะเห็นหน้าจอผมเต็มจอนะครับ โอเคไหมครับ ก็จริงๆเด็กเขาจะเห็นหน้าจอของครูเต็มจออยู่เสมอนะครับ โอเค อ่ะทีนี้เราก็สอนต่อนะครับ สิ่งที่เด็กเขา จะ ทำได้นะครับ ก็คือ เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กได้ดังนี้นะครับ คือ หนึ่ง เราอาจจะให้เด็กพิมพ์แชท เช่นถามคำถาม แล้วให้เด็กตอบ ใช่ไหมครับ เช่นเราถามคำถามไป เราดูว่าเด็กคนไหนตอบเร็วที่สุด อะไรอย่างเงี้ย หรือ ใน อันนี้กด participant ถ้าในกรณีที่เด็กเขา กด เดี๋ยวจะให้เด็กกดยกมือนะครับ อ่ะ ถ้าในกรณีที่เด็กเขากดยกมือแสดงว่าเขามีคำถาม เราจะเห็นเขา ขึ้นมาเหนือเรานะครับ หมายถึงว่ารูปของเด็กเขาจะขึ้นมาเหนือเรา แล้วก็ เด็กเขาก็จะ ถาม สมมุติว่าเราเคลียร์คำถามเด็ก เราสามารถเอาเด็กเอามือเด็กลงได้นะครับ ก็กดไป ทีนี้ถ้าในกรณี เราอยากที่จะ ให้เด็กเขา ลองกดแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าในกรณีนี้เนี่ย เราจะ ให้ใครอีกคนหนึ่งเป็นคนสอนแทน เช่นมีครูมาอยู่ในห้องกับเราอีกคนหนึ่ง เราจะเปลี่ยนตัวครูเนี่ย เราสามารถกดให้เขา เป็น attendee attendee ก็คือคนที่ present อยู่ มันจะเตือนเราว่าถ้าเราปล่อยให้คนนี้เป็น attendee เนี่ย เราจะเสียค่าการควบคุมนะครับ มันจะไปตกกับเขา ก็คือหมายถึงยกห้องให้กับเขานั่นแหละนะครับ โอเค เขาจะมิวได้ เขาจะอะไรได้ ถ้าในกรณีเสียงเด็กกวน ตรงนี้มันจะมีปุ่มมิวออนขึ้นมานะครับ ถ้าเด็กไม่ปิดไมค์ เราสังเกตว่าเด็กปิดไมค์หรือเปล่านะครับ เราสามารถกดปิดไมค์เด็กได้ อันนี้ผมปิดไมค์เด็กแล้ว แต่เสียงผมอะมันไปเข้าในโทรศัพท์ ผมสามารถปิดไมค์ตัวเองได้นะครับ เสียงผมมันก็จะไม่ไปเข้าในโทรศัพท์ ตอนนี้มันจะไม่หลุด มันแม้นมันจะได้ยินเสียงผมสะท้อนมานะครับ ขออนุญาตปิดไมค์ตัวเอง ซึ่งจริงๆครูไม่ต้องปิดนะครับ โอเคไหมครับ หลังจากนั้น สิ่งที่ครูจะต้องทำต่อไปคือครูจะแชร์คอนเทนต์นะครับ พอครูกดแชร์ใช่ไหมครับ มันจะมีให้ครูเลือก เลือกว่าจะแชร์เดสก์ท็อป อันนี้นึกถึงภาพตอนสมัย VLearn นะครับ มันก็จะมีส่วนแรกก็คือสกรีนให้ครูเห็นเลย โอเคไหมครับ แล้วหลังจากนั้น ถ้าครูมีโปรแกรมอะไรเปิดไว้อีก ครูอยากจะแชร์นะครับ สมมุติเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมการนิดหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูนะครับ มันจะมีไหม เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ผมเปิด PowerPoint ไว้นะครับ มันยังไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ โปรแกรมมันอาจจะยังไม่ connect กันนะครับ หมายถึงว่า PowerPoint มันถูกกดอยู่หรือเปล่า อ่ะ ยังไม่เห็นนะครับ ถ้าในกรณีที่ครูเปิดเบราว์เซอร์หรือเปิดอะไรไว้ สมมุติว่าครูเปิด YouTube ไว้รอเด็กนะครับ โอเคไหมครับ แล้ว ครูกดแชร์ ตรงนี้นอกจากเดสก์ท็อปเนี่ย ครูจะเห็นผมมีสองเดสก์ท็อปเห็นไหมครับ อันนี้ผมมีสกรีนหนึ่ง สกรีนหนึ่งเนี่ยคือหน้าจอนี้ ส่วนสกรีนสองเนี่ยคือจอที่สอง มันจะมีข้อดีคือถ้าครูแชร์จอที่สองอ่ะ เนื้อหามันจะ หมายถึงเวลาเวลาครูมี PowerPoint อะไรเงี้ย มันไปเด้งอยู่จอสองใช่ไหมครับ มันก็จะ ขึ้นบนจอสองโดยที่เราไม่ต้องอันนี้เลยสมมุตินะครับ สมมุติผมแชร์จอที่สองไป ตอนนี้หน้าจอเด็ก ก็จะเห็นจอที่สองของผม ซึ่งมันก็จะเต็มเต็มอยู่อย่างนี้นะครับ ว่า เป็นอะไรบ้างนะครับ อ่า ทีนี้พอผมเลิกแชร์ สมมุติว่าผมเลิกแชร์ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ แชร์จอที่สอง ผมแชร์จอที่สองไปแล้วนะครับ แต่ครูครูจะไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไร มันจะไปอยู่ในโทรศัพท์เด็กนะครับ เดี๋ยวผม ปิดการแชร์ก่อนนะครับ ผมกลับมาที่การสอนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วผมปิดการแชร์ พอผมเอาการแชร์ลงนะครับ ครูก็จะกลับมาเห็นหน้าผมปกตินะครับ เหมือนเดิม โอเคไหมครับ อ่า ทีนี้ เราก็จะ สอนต่อนะครับ อันนี้พอเราแชร์ สมมุติว่าเราแชร์หน้าจอเนี่ย แล้ว เราเลิกแชร์ละ เราเอาเอาแชร์ออกนะครับ หมายถึงว่า เราหยุดแชร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมหาหน้าจอผมไม่เจอ อ่า อยู่ตรงนี้ อ่ะ กดออกนะครับ อันนี้คือไม่แชร์แล้วนะครับ ในกรณีที่ครูแชร์เนี่ย ครูสามารถ ในระหว่างที่ครูแชร์ ผมแนะนำให้ครูแชร์หน้าจอ PowerPoint ของครูให้เรียบร้อยก่อน หรือคลิปวิดีโอหรือเว็บต่างๆที่ครูจะเปิดอ่ะ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้ว หลังจากนั้นเราสามารถมากดอัดได้ สิ่งที่เราอัดจะเป็นสิ่งที่เราแชร์ไปล่าสุดนะครับ มันจะเหมือนกับหน้าจอเด็ก มันจะไม่เหมือนกับหน้าจอเราตอนนี้นะครับ เวลาสิ่งที่เราอัดอ่ะ มันจะเหมือนกับหน้าจอที่เด็กเห็น ถ้าเด็กเห็นเราพูด เราก็จะบันทึกสิ่งที่เป็นหน้าเราไปให้เด็กนะครับ หรือถ้าเราเด็กเห็น หน้าจอที่เราแชร์ มันก็จะเป็นการบันทึกนะครับ การกด Start Record ตรงนี้นะครับ จะเป็นการบันทึกสิ่งที่เรา แชร์เอาไว้นะครับ ถ้าไม่มีมันก็จะเป็นหน้าเราที่พูดอยู่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นว่าวิดีโอบันทึกอยู่นะครับอ่ะตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะบอกว่า คุณกำลัง record อยู่นะ คุณจะต้องบอกกับเด็กว่าบอกกับเด็กหรือแบบบอกกับผู้ใหญ่นะครับว่า เรามีการบันทึกอยู่ ซึ่งจริงถ้าเป็นเด็กเล็กเราไม่ต้องไปบอกเขานะครับ โอเคไหมครับ อ่ะต่อไป พอกดแชร์แล้ว ทีนี้สมมุติว่าพอเราหยุดแชร์ และเรากดหยุดบันทึกอ่ะตอนนี้เราสอนเสร็จนะครับ สอนเสร็จแล้ว เรา กดหยุดบันทึกนะครับ มันจะเตือนเรานะครับ อ่ะพอเรากดหยุดบันทึกเรียบร้อย เดี๋ยวระหว่างเนี้ยเราจะสามารถเห็นวิดีโอของเราได้นะครับ เราจะสามารถเห็นวิดีโอของเราได้ เราสามารถกดโหลดดาวน์โหลดวิดีโอของเราลงมาดูได้ วันนี้ผมได้ทำตัวอย่างให้ครูดูไปแล้วนะครับ มันจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้พอสุดท้าย ครูจะต้องเช็คชื่อเด็กใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้การเช็คชื่อเด็กอะ่ะ เป็นการทำอยู่ท้ายๆ เพื่อดูว่าใครอยู่กับเราจน เกือบอย่างน้อยก็สองในสามของเวลานะครับ ก็ โดยครูกดที่ participant นะครับ แล้วกดจุดๆๆนะครับ แล้วกดดาวน์โหลด attendance list นะครับ พอครูกดปุ๊บ โปรแกรมมันจะทำการดาวน์โหลด อันนี้มันมันยังไม่ขึ้น noti ให้ noti มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าทำการโหลดและโหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วครูจะได้ไฟล์ Excel ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ผมเปิดแล้วครูจะเห็นไหมหนอ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ครูดูนะครับ ว่าผมถ้าผมดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ไหนนะครับ อ่า พอผมได้ไฟล์ Excel ที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ครูดูนะครับ รอสักครู่ อ่า มันจะมีหน้าจอ Excel นะครับ ขึ้นมา แบบนี้นะครับ อันนี้แทรกเข้ามาอัตโนมัติเลย มันก็จะเห็นว่า ตอนนี้ มีใคร อยู่ใน รายการบ้าง นะครับ ครูก็สามารถ กดมาดู จะเห็นว่าเราอะเข้ามาเมื่อไหร่ และหลังจากนั้นเด็กตามเข้ามาเมื่อไหร่ จะมีบอกเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ อันนี้ เป็นส่วนที่ จะ อยู่ บน หน้าจอของครูนะครับ อ่ะทีนี้เราปิดไปก่อนนะครับ ก็ครูสามารถเข้ามาโหลดได้โดยกดจุดๆๆนี้นะครับ แล้วก็ ยังไงต่อนะครับ กด ดาวน์โหลด attendance list นะครับ มันจะได้เป็นไฟล์ Excel ครูก็จดเอาไว้นะครับ เผื่อ ครูจะต้องเอาไปประเมินเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนในการเข้าเรียนนะครับ ส่วนในเรื่องคะแนนเนี่ยก็ตามสัดส่วนของความเหมาะสมนะครับ แล้วแต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนงานอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ครูพิจารณาให้เหมาะสม แต่ถ้าครูไปตั้งเป็นเกณฑ์มากมายแล้วเกิดเด็กมีปัญหาในการเข้าเรียนเนี่ย เข้าเรียนไม่ได้ เขาจะเสียคะแนนส่วนนั้นไป ก็ขอให้มันเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เด็กเข้าเรียนนะครับ สุดท้ายพอครูสอนเสร็จใช่ไหมครับ ครูก็กด ถ้าครูกด leave เฉยๆ ห้องมันจะค้างอยู่นะครับ เด็กกลับเข้ามาอีกได้ เราก็กด end meeting ไปเลยนะครับ เพื่อ ยุติ การสอนนะครับ พอผมกด end meeting ไปปุ๊บ มันก็จะจบนะครับ โอเค เราก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าจอ ปกติของเรานะครับ โอเคไหมครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้เราดาวน์โหลดนะครับ สมมุติเราจะรีวิวเขาหน่อยว่าคุณภาพการนี่โอเคมาก อะไรเงี้ย excellent นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดวิดีโอตัวนี้มา โอเคไหมครับ ก็คงไม่ต้องเปิดให้ครูดูนะครับ เพราะเมื่อกี้ตอนที่อัด ผมไม่ได้อัดช่วงสอนนะครับ ผมอัดเป็นตัวอย่างเฉยๆ มีอันนี้ที่อัดตอนช่วงช่วงสอนอยู่นะครับ เดี๋ยว ครูก็ลองดูนะครับ ก็เวลาครูอัดวิดีโอเสร็จแล้ว พอครูดาวกดดาวน์โหลดลงมาเนี่ย ครูเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เป็นเหมือนกับเวลาที่ เรา อันนี้นะครับ เหมือนกับเวลาที่เราจะส่งคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะเราอาจจะตั้งชื่อเป็นป สมมุติว่าอันเมื่อกี้ม ห้า วิชาการออกแบบกราฟิก สี่ อี พี สาม อ่าสมมุติพรุ่งนี้ผมสอนเป็น อี พี อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะครับ เพราะเด็กเรียนครั้งแรกผมก็ตั้งเป็น อี พี หนึ่ง เพื่อเอาไฟล์เนี่ยไว้แขวนให้เด็กดูแทนที่จะเป็นคลิปที่เราสอนแห้งไปนะครับ ก็อันนี้หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็น ไอเดียให้กับครูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนที่สามต่อเมื่อกี้เราได้ลิงก์ของ ห้อง Meet แล้วใช่ไหมครับ เราจะต้องเอาลิงก์เนี่ย ไป จริงๆมันจะต้องทำก่อนที่ครูสอนจริงใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมข้ามขั้นไป ครูจะต้องเอาลิงก์เนี่ยไป add ไว้ใน ระบบ ตารางสอนในสวิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะมาถึงส่วนที่สามนะครับ คือส่วนที่เราจะ เอาข้อมูลครูเข้ามาในระบบสวิตนะครับของโรงเรียนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาลิงก์ของห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับ มาใส่ในตารางนะครับ เราก็กด กดเมนูที่สามในของครูจะเห็นเป็นเมนูที่สามชื่อจัดการตารางออนไลน์ มันจะเปิดแท็บมานะครับ เมื่อกี้ผมสอนม ห้า ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ เนื้อหาห้องเรียนผมเนี่ย สมมุติว่าผมสอนม ห้า อยู่นะครับ มันจะอยู่ สอน ผมจะสอนตั้งแต่ห้องสาม ห้องสี่ ห้องห้านะครับ เราจะเห็นตาราง ของห้องสาม ห้องสี่ ห้องห้า เห็นไหมครับ แล้ว มันจะเป็นวิชา สมมุติว่าอันนี้เป็นวิชา กราฟิกสอง ที่เรียนไป วันนี้แล้วนะครับ เด็กเด็กเขาจะเห็นไปละ ผมจะเอาลิงก์อ่ะสมมุติว่าอันนี้เราจะสอนเขาพรุ่งนี้ห้องเมื่อกี้นะครับ เวลาครูได้ลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับ ลิงก์ที่มีอยู่เดิมเนี่ยคือลิงก์จาก YouTube โอเค ครูก็แค่ กดวางลิงก์ใหม่เข้าไป มันจะยาวๆปล่อยมันนะครับ มันจะเริ่มด้วย team dot microsoft dot com อะไรเงี้ย ครูก็ปล่อยมันนะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมให้ครูดูนะครับปึ๊บแล้วทีนี้อันที่สองคือครูมาดู วันนะครับ ว่ามันเริ่มใช้พรุ่งนี้ถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นระบบตั้งเวลา ถ้าไม่ตรงวันที่นี้มันจะเริ่มมันจะยังไม่เอาขึ้นมาแสดงนะครับ เมื่อกี้จากวันที่เราจะเห็นว่าวันที่ปัจจุบันคือตัวสีเข้มนะครับ แล้ววันที่ที่จะแสดงคือวันที่มีขอบ เราก็กดเซฟไปนะครับ ทีนี้ผมยังเซฟไม่ได้ เพราะว่า ผมว่าผมจะไปสร้างห้องพรุ่งนี้ โอเคไหมครับ ก็ จะข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีการเอาลิงก์ ไปแก้ไขใน หน้าตารางสอนของเด็กนะครับ พอเด็กกดลิงก์เข้าไปเนี่ย แทนที่จะไปดูคลิป YouTube เขาจะวิ่งตรงเข้าไปในโทรศัพท์แบบที่ผม นำเสนอให้ครูดูตอนตอนที่เปิดห้องใช่ไหมครับ พอเราเอาลิงก์วางเมื่อกี้มันเข้าจาก จาก ไลน์ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันถ้าเราเอาลิงก์เดียวกันมาวางที่เนี่ย พอเด็กกดลิงก์เข้าไปตอนเข้าเรียนนะครับ เด็กก็จะวิ่งเข้าไปในหน้าจอมือถือ แล้วก็ให้กดจอย แล้วก็ให้ใส่ชื่อ ครูต้องบอกเด็กให้ดีนะครับ จะให้เขาใส่ชื่อเป็นนามสกุลเป็น เลขประจำตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ เขาจะได้เข้ามาในระบบ ถูกต้องให้เห็นห้องอะไรเงี้ย บางชั้นจะบอกให้เด็กใส่ห้องก่อน เช่น ห้องสี่ เลขที่เลขที่หนึ่งก็เป็นสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ชื่อนามสกุลเงี้ย แล้วแต่แล้วแต่ชั้นนะครับ ต่อไป หลังจากนั้น เรื่องสุดท้ายที่เราจะทำคือการสั่งการบ้านนะครับ มันจะอยู่ในเมนูถัดไปถัดจากการจัดตารางเรียนเมื่อกี้นะครับ การ งานการเรียนการสอนนะครับ แล้วเข้าไปในส่วนของครูผู้สอน มันจะมีเมนูที่ชื่อว่าการบ้านออนไลน์ เอาใหม่นะครับ ช้าๆ งานการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ครูผู้สอน มันจะมีเมนูที่ชื่อว่าการบ้านออนไลน์ พอครูเข้าไปในการบ้านออนไลน์ปุ๊บ เราจะยังไม่เห็นการบ้านนะครับ เราก็ต้องกด Add ใช่ไหมครับ แล้ว เลือกชั้นเรียน เมื่อกี้ผมจะสอนม ห้า ใช่ไหมครับ แผนการเรียนพรุ่งนี้มันจะเรียนเฉพาะศิลป์มีเดีย ก็จะง่ายหน่อย วิชาจะยังไม่มีนะครับ มีแอปพลิเคชันขึ้นมา แต่ผมไม่ได้สอนแอปพลิเคชัน ผมเอาข่าวสารนัดหมายนะครับ แล้วผมก็เลือกมันจะมีห้องห้าห้องเดียวที่เป็นแผนการเรียนนี้ ถ้ากรณีที่ครูสอนทุกห้อง ครูก็จะต้องมาค่อยๆทำ เริ่มจากวิทย์คณิตไป เริ่มจากแล้วก็มาศิลป์ต่างๆให้ครบนะครับ ครบทุกศิลป์ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็หลายรอบหน่อย แต่ผมแนะนำว่าเมื่อครูเขียนรายละเอียดแล้วครูก๊อปปี้ไป แล้ว ครูค่อยมาวาง ต่อไปนะครับ พอครบห้องแล้วนะครับ ถ้ากรณีสมมุติผมสอนวิทย์คณิตเนี่ย มันจะมีห้องให้เลือกเอาไม่ใช่ห้องห้าแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาไม่หายนะครับ มันเด้งมามีเดียนะครับ ไม่ยอมให้ไปวิทย์คณิตอ่ะ คราวนี้เปลี่ยนห้องนะครับ ครูก็เลือกให้ครบสองห้อง หรือถ้าครูมีหลายห้อง ครูก็เลือกไปให้ครบนะอันนี้พอดีมันเป็นแผนการเรียนม.ปลายนะครับ มันก็จะมีห้องน้อยหน่อยเพราะต้องเลือกหลายแผนนะครับ ทีนี้ผมเอากลับไปแผนการเรียนเดิมผมนะครับ ข่าวสารนัดหมายนะครับ โอเคเราก็เลือกห้องก็ห้องห้านะครับ หลังจากนั้นจะให้ส่งงานถึงวันที่เท่าไหร่ ผมสอนพรุ่งนี้ถ้าผมให้งานหนึ่งสัปดาห์ ผมก็จะเลือกวันที่สิบสอง สังเกตตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่สิบสองเดือนหนึ่ง แล้วก็ติ๊กสุดท้ายคือต้องอนุญาตให้นักเรียนส่งงานผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปการบ้าน วิชา สี่ ส่ง สิบสองมค นะครับ แล้วก็ให้นักเรียน ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามที่ได้เรียนมา ส่งคลิปวิดีโอที่นี่นะครับ อ่ะสมมุติว่าครูต้องทำอย่างนี้หลายห้อง ครูก็เลือกนะครับ Ctrl A เลือกทั้งหมด แล้วก็ Ctrl C Copy นะครับ หรือไม่ครูก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ โอเคไหมครับ Copy เหมือนกันนะครับ ครูทำแถบคลุมแล้วคลิกขวา Copy นะครับ ในกรณีที่ครูมีการบ้านอยู่ในไฟล์อยู่แล้วนะครับ ครูสามารถไปเลือก สมมุติว่าเรามีไฟล์อยู่ เอาอะไรดี ครูอยากจะแนบนะครับสมมุติผมเอาเรื่อง Google Form แนบไปนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้สมมุติเป็นใบสั่งการบ้านผม ครูแนบเข้ามาให้เด็กด้วยก็ได้ เพื่อสมมุติว่ามันเป็นไฟล์ Word แล้วเด็กสามารถเอาไปทำต่อได้นะครับ แล้วครูก็กดเซฟไปนะครับ อ่าพอครูกดเซฟการบ้านมันจะไปโผล่อยู่ในหน้าจอเด็กพร้อมกับไฟล์แนบนะครับ คราวนี้เวลาครูก็กดเข้าไปดูการบ้าน โดยกดปุ่มวิวข้างหลังนะครับ มันจะเปิดแท็บมาใหม่นะครับ อันนี้ปิดก่อน แล้วมันก็จะบอกว่านักเรียนครูได้สั่งการบ้านอะไร พร้อมกับไฟล์แนบ เด็กก็สามารถกดมาดูไฟล์แนบได้นะครับ โอเคไหมครับ ว่าเมื่อกี้เราแนบอะไรมา แล้วทีนี้ครูจะสามารถตรวจการบ้านนักเรียนได้ ถ้ามีเด็กส่งการบ้านแล้ว มันก็จะแนบมาให้ครูดูแบบนี้ว่าเด็กเขาแนบอะไรมานะครับ ส่งเมื่อไหร่ สถานะส่งแล้วส่งอะไรเรียบร้อยไหมนะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะดูว่าเขาอะเอาไฟล์เนี้ยแนบไปกับเด็กกี่คนนะครับ อ่า ปรากฏว่า พลาดแล้วนะครับ ในสคริปต์นี้ มันจะไปขึ้นใน แทนที่จะขึ้นศิลป์มีเดียอย่างเดียว ไปขึ้นในเด็กที่เป็น ศิลป์อาหารด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบแจ้ง มัสตุแก้ด่วนนะครับ อ่ะทีนี้ ข้อ ดูเสร็จรีบเพ่นเลยนะครับ ถ้าครูทำผิดหรือครูจะแก้ไขอะไรมันไม่มีปุ่มให้แก้ไข มีแต่ delete ครูต้องกดลบแล้วทำใหม่เลยนะครับ อย่าลืม copy เอาไว้ก่อนได้นะครับ โอเคไหมครับ อ่ะผมก็กด delete เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมันล็อกอินเข้ามาตกใจการบ้านขึ้นนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนที่ครูต้องทำในสามส่วนนะครับ หนึ่ง เปิดห้องเรียน สอง เอาลิงก์ของห้องเรียนเข้ามาแก้ในหน้าตารางเรียนของเด็ก และ สาม เป็นเรื่องของการสั่งการบ้านออนไลน์นะครับ ก็ขอให้ครูมีความสุข ในการ สอนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ